เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันใน map ครูเคร่งขรึมแปลกๆนะครับผมซึ่งใน map นี้เนี่ยครูเขาก็แบบคือแบบเหมือนเราเป็นเด็กไม่ดีนะครับผมแบบไม่ตั้งใจเรียนนะทำให้ผลเกรดของเราเนี่ยออกมาแย่นะครับผมแล้วครูก็เลยสั่งให้เราเรียนเนี่ยข้ามวันข้ามคืนเลยครับผมซึ่งเราต้องเอาชีวิตรอดนะกินอาหารกินอะไรแบบเนี้ยให้ข้ามวันข้ามคืนให้ได้ครับผมและห้ามให้ครูจับได้ด้วยว่าเราแอบออกนอกห้องเรียนนะครับผมไปกันเลยเอาละครับทุกคนเรามาอยู่ในห้องเรียนแล้วนะโอเคทำไมครูเขาหน้านิ่งแบบนั้นอะไรเนี่ยฟังนะอะไรอ่ะเด็กนักเรียนตั้งใจอ่านหนังสือนะเกรดของแกนะต่ำเกินไปแกต้องเรียนหนักมากกว่านี้เพราะแกเรียนหนักไม่พอดังนั้นแกต้องอยู่ที่นี่ค้างคืนเพื่อเรียนข้ามคืนแล้วค่อยกลับบ้านวันพรุ่งนี้ตอนเช้าไม่มีข้อแก้ตัวห้ามออกไปไหนทั้งนั้นไม่งั้นแกคงรู้ว่าแกจะโดนอะไรโอเคครูเขาเป็นครูที่เหี้ยมโหดมากเลยนะครับทุกคนดังนั้นเราต้องรักษากฎระเบียบวินัยค้นหาหนังสือที่สูญหายเหรออ๋อเป็นใบกระดาษพวกนี้สินะโอเคได้อยู่เดี๋ยวเก็บยังโอเคเก็บแล้วมีเสียงครูตีมือนะเราฟังเสียงได้โอเคครูเขาน่าจะอยู่ในห้องมิสเตอร์ปีศาจนี่ใช่ไหมนั่นไงจริงด้วยเขาทำงานอยู่แต่เราเข้าไปไม่ได้นะทุกคนโอเคนี่มีนี้อยู่ The Hamburger โอเคเหลืออีกหนึ่งแผ่นนะทุกคนใครเอาไปไว้ไหนช่วยกันหาช่วยหาเฮ้ยในห้องเรียนแน่เลยเห็นคนเขาวิ่งไปอ๋อไม่มีเหรอใครไว้ไหนอ่ะอ๋อน่าจะห้องนี้แน่เลยอ๋อมีคนเก็บไปแล้วนี่ มันอยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวเขาก็คงหาเจอแล้วมั้ง <laughs> ไม่ใช่สิผมช่วยหาด้วยข้างบนนั่นเขียนว่ากฎทองปฏิบัติต่อผู้อื่นในแบบที่เราอยากให้ผู้อื่นปฏิบัติต่อเราโอเคคืออะไรอ่ะ หาหนังสือเหรออ๋อนี่ไงเก็บมาแล้วก็ไปวางไว้บนโต๊ะสินะเดินไปเดินไปเดินหรือวิ่งเนี่ยน่าจะวิ่งนะทุกคนผมจะนั่งโต๊ะหน้านะเพราะผมเป็นเด็กเนิร์ดดีๆนี่เองโอเควางนี่คือเพื่อนๆผมนะที่ไม่ตั้งใจเรียนทำให้โดนลงโทษแบบเดียวกัน4คนนะทุกคนโอเคอะไรอ๋อกินน้ำเหรอเฮ้ยเอาเติมพลังงานให้กับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเหรออย่างนั้นสินะโอเคแล้วเก็บถังแก๊สไว้กับเรา1ตัวนะทุกคนจากนั้นก็กินน้ำใช่ไหมน่าจะใช่แหละใช่ไหมเดี๋ยวโอเคดื่มน้ำ1ถ้วยโอเคดื่มเข้าไปแล้วก็หยิบแก้วมาเผื่อนะโอเคเผื่อไว้1แก้วแล้วก็ไปกินอาหารนะจากห้องด้านบนนะทุกคนเป็นแฮมเบอร์เกอร์3ชิ้นอยู่นะตรงนี้โอเคมากินชึบแล้วก็หยิบมาเผื่อไว้โอเคแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำกันทุกคนเราจะไปนั่งนานๆเลยเราจะได้แบบมีสมาธิในการตั้งใจเรียนนะทุกคนไม่วอกแวกกับสิ่งใดนะทุกคนเนี่ยห้องน้ำโอเคเข้าไปเลย โล่งเลยทุกคนนี่ก็คือสภาพห้องน้ำในโรงเรียนนะทุกคนก็ไม่แปลกหรอกว่าทำไมสภาพเป็นอย่างนี้นะทุกคนห้องน้ำในอุ้ยไฟดับไปทุกคนมืดเลยอ๋อมีกฎขึ้นมาแล้วนะทุกคนว่าทำยังไงบ้างเราควรต้องทำยังไงบ้างนะทุกคนโอเคมีกฎขึ้นมาแล้วมี5กฎนะทุกคนอ๋อเราสามารถกด F เพื่อเปิดไฟฉายได้โอเคนี่ไงทุกคน หลอดอาหารหลอดน้ำเราลดเรื่อยๆเลยตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนนะ12 นาฬิกาคือเที่ยงวันของประเทศไทยแต่12 นาฬิกาของสหรัฐอเมริกาคือเที่ยงคืนนะครับผมโอเคเราต้องตั้งใจเรียนไหมเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อนครูยังไม่มานะทุกคน Skibidi เอ้ยห้องน้ำ Skibidi แต่ไม่มีหัวโถส้วมนะเฮ้ยหรืออยู่ห้องนี้อะเฮ้ยห้องนี้ไม่มีอะไรเลย อันนี้มีอะไรเนี่ยเฮ้ยห้องนี้อุ้ยอุ้ย oh my god oh my god oh my god เข้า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 ห้องเรียนเข้าห้องเรียนเอ้ยนี่ไงเปิดไฟด้วยเปิดไฟส่องไว้ส่องเพื่อนเพื่อนเหลือกี่คนนะอ๋อสี่ครบอยู่นะโอเคมานั่งหลังห้องดีกว่า <laughs> ไม่นั่งในหน้าห้องโอเคครูมายังมาแล้วมาแล้วนั่นไงตัวแดงๆเนี่ยตีมือไม่แต่ไกล นักเรียนอยู่ดีไหมนะโอเคครูเข้าไปแล้วนะครับทุกคนครูไปแล้วเอ้าตายหนึ่งอย่าบอกนะว่าอดน้ำอดอาหารตายอะผมไม่ใช่แน่นอนอดน้ำอดอาหารตายเรียบร้อย ไปหวั่นนะหนึ่งศพโอเค เรามากินน้ำนี่ก่อนดีกว่าน้ำมาจากนั้นก็ซืบเข้าไปซืบเข้าไปก็ชึบน้ำกินเข้าไป ชึบน้ำเอามาสำรองโอเคยังได้อยู่ฮะตอนนี้ทุกคนนี่คือไฟฉายจริงๆเหรอเนี่ยทำไมมันต้องมีวงกลมสีดำๆด้วยทุกคนลองดูดิตรงกลางหน้าจอเลยโอเคกินแฮมเบอร์เกอร์จากนั้นก็เอาแฮมเบอร์เกอร์มาสำรองเผื่อไว้1ชิ้นนะทุกคนโอเค จากนั้นเราก็ลงมาตรงนี้แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำกันทุกคนห้องน้ำก็อยู่แค่ตรงนี้นะ เราจำเป็นต้องเข้าห้องน้ำทุกๆครั้งนะไม่งั้นเราสามารถตายได้จากการปวดขี้นะครับทุกคน โอเค ฉันโล่งแล้ว ไม่ล้างก้นด้วยผมสะอาดพอไม่ล้างก้นโอ้โหสภาพห้องน้ำไม่ต่างอะไรจากโรงเรียนในชีวิตจริงเลยโอ้ my god โอเคโอเคทันไหมทันไหมทันไหม ไม่กด E ด้วยโอเค ทันเสียชีวิตไป1คนโอ้โหครูแค่เราไม่ตั้งใจเรียนถึงต้องฆ่าแกงกันขนาดนี้เลยเหรอโหดเกินไปหรือเปล่าครูนี้ นักเรียนตั้งใจเรียนไว้นะงั้นครูจะเชือดทิ้งแน่โรงเรียนนี้มันไม่ปกติ แถมโรงเรียนนี้ก็โดนปิดไปแล้วด้วยเราต้องรอตอนเช้าเพื่อให้ประตูเปิดและหนีออกไปจากที่นี่โรงเรียนนี้ไม่ปกติแล้ว มันน่ากลัวเกินไปกว่าที่ฉันจะรับได้ โอเค มากินน้ำกินน้ำโอเคกินกิน ตอนนี้ก็มีชีวิตรอดกัน3คนนะทุกคนโอเคเพื่อนไปเติมแก๊สออกซิเจนนะโอเคเราต้อง นี่ไงทุกคนเราต้องเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำแบบรัวๆโคตรบ่อยอะโอเค สบายก้นเลยทีเดียวอึครั้งเดียวสบายก้นไป10 ปีโล่งเลยโอเคไปหาแฮมเบอร์เกอร์ข้างบนก่อนนะครับทุกคนแฮมเบอร์เกอร์อยู่ชั้นนี้อย่าเดินติดอย่าเดินติดกันมาเดินพักทำไมเนี่ยแล้วมีการปิดประตูขังด้วยนะทุกคน คนนี้ไม่รู้เขาเล่นเป็นไหม แต่ ผมว่าครูน่าจะมาแล้วล่ะต้องรีบกรอกน้ำดีกว่ากรอกน้ำใส่แก้วด่วนเลยโอเคแล้วไปนั่งหน้าห้องอ้าวเพื่อนหายหมดไม่รู้ว่าไปไหนแต่ยังอยู่ใน map อยู่อ๋อน่าจะเข้าไปในห้องน้ำนี่นะทุกคนโอเคเราเข้าไปด้วยดีกว่าอุ้ยเข้าไม่ทันแล้วทุกคนเข้าไม่ทันละเข้าไม่ทันละโอเคมานั่งหน้าห้อง
ฉันคิดว่าครูที่โรงเรียนนี้บ้าไปแล้วนะเราต้องหาทางออกให้เร็วที่สุด
นายเชื่อฉันสิเราต้องรอตอนเช้ากันก่อนเอ้าเฮ้ยทุกคนเพื่อนเราตายหนึ่งเพื่อนเราตายหนึ่งโอเค น่าจะอดน้ำอดอาหารมากเกินไปหรือเปล่าเมื่อกี้โอเคเสร็จแล้วไปกิน กินเอ้า เพื่อนเราตายหนึ่งแล้วอีกหนึ่งคนไปไหน อีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคนหายนะทุกคนโอเคเติมแก๊สออกซิเจนก่อนแล้วก็หยิบถังสุดท้ายมานะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 3แล้ว เราต้องรอดไปถึงตอนเช้าให้ได้นะทุกคน โรงเรียนนี้มันว่าไปแล้ว ฉันจะอยู่รอดถึงตอนเช้าไหมเนี่ยอย่าเพิ่งมาตอนนี้นะฮึบกินเบอร์เกอร์ฮึบโอเคเอามาสำรองแล้วจากนั้นวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้สิกินน้ำด้วยโอเคแล้วจากนั้นกดน้ำตรงนี้นะทุกคน แล้วก็เอาน้ำมาแล้วก็กลับไปนั่งที่ห้องเรียนเราไปอยู่ในห้องเรียนเราปลอดภัยสุดนะทุกคนI love MM 2คืออะไรอันนี้ก็คือกระดานดำที่เป็นสีเขียวแล้วก็มีสี่เหลี่ยมนะทุกคนกระดานเริ่มเหลี่ยม แล้วครูก็มาแล้วแล้วผมก็อยากนั่งตรงนี้ด้วยไงอยากนั่งเห็นหน้าครูชัดๆอะ ผมตึงพอ มาดิมาดิมาดิครูโรคจิตเป็นไงเพื่อนเรายืนท้าทายอำนาจครูด้วยทุกคน เพื่อนเราตึงพอเอ้า เอ้า โอ้ my god
ฉันบอกแล้วว่าอย่าท้าทายอำนาจฉัน
โอ้ my god เพื่อนเราตายไม่นะทุกคนแย่แล้วเพื่อนไม่นะฟื้นคืนชีพขึ้นมาก่อน ฝากนายไปบอกทุกคนด้วยว่าครูโรงเรียนนี้บ้าไปแล้วแจ้งตำรวจให้ฉันด้วยนะฉันสัญญาฉันจะแจ้งตำรวจให้นายจะแก้แค้นให้เพื่อนฉัน ต้องรอดออกไปจากที่นี่ให้ได้เฮ้ยน่าเจ็บใจยิ่งนักฉันต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเฮ้ย โอเคกินน้ำหนึ่งอัพอันนั้นคืออะไรสีเขียวคืออะไรอ่ะอ๋อ เป็นสมุดอะไรสักอย่างสินะสมุดหนังสือเอาไว้ทำอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยไม่ต้องรู้แล้วว่าทำอะไรนะทุกคนไม่ต้องรู้อะไรแล้วโอเคตั้งใจเรียนก่อน เราต้องรอดเราถึงตอนเช้าให้คนเข้ามาในโรงเรียนเราจะบอกความจริงทุกอย่าง ว่าโรงเรียนนี้มันบ้าไปแล้ว โอเคตอนนี้มีเราคนเดียวในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับทุกคน โอเคครูเข้ามาแล้ว เฮ้ยตีมือด้วย อุ้ยแล้วตอนนี้เราปวดอึต้องการเข้าห้องน้ำโดยด่วนครูไปแล้วนะครับทุกคนโอเค เราซ้อนหลัง มาเข้าห้องน้ำไงแล้วเราซ้อนหลังมาเข้าห้องน้ำไง แล้วกินน้ำแน่รอดไหมเนี่ยรอดไหมโอเค ครูเขาขึ้นไปแล้วจากนั้นเราจะขึ้นตามครูเพื่อไปเอาแฮมเบอร์เกอร์เร็ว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 ไวกว่านี้ไวกว่านี้พลังงานอย่าเพิ่งหมดซิ ไปพลังงานไปโอเคเข้าห้องน้ำกันนะครับโอเคเรียบร้อยถึงเช้าแน่บ๊ายบายก่อนครูยังไงผมก็ตึงพอที่จะถึงเช้าแล้วครูนี่ไงกินน้ำกินอาหารแล้วทุกคนจะได้รู้ความจริงเมื่อถึงตอนเช้า เจ้าครูบ้าแกไม่รอดแน่เจ้าครูบ้าคนจะรู้ความจริงแน่นอนแกต้องตาย ไม่สิ แกต้องโดนประหารชีวิตในคุกไปตายซะเจ้าครูบ้าเจ้าครูไม่ดีเฮ้ยเมื่อกี้แกพูดอะไรนะอ๋อเปล่าครับครู ผมตั้งใจเรียนอยู่ครับมา1 บวก 1 เท่ากับ 3สินะ ครูไปแล้วครูไปแล้วครูไปแล้วปกติอยู่ ครูที่โรงเรียนนี้โรคจิตไปแล้ว เช้าสักทีสิ เร็วรีบเช้าสักทีเร็วเมื่อไรมันจะเช้าไม่นะ โอเคทุกคนเราตายนะครับผมโอเคนี่ก็คือโฉมหน้าครูนะแล้วก็อยู่รอดมาได้เป็นเวลาถึงตี 5นะครับผมซึ่งน้ำมันมันไม่พอให้เราเติมแก๊สออกซิเจนนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปครับบ๊ายบาย